สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมก็ได้นำเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเกี่ยวกับสัตว์ในเทพนิยาย จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตาม แล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ นั่นก็คือ มังกร มังกรจีน มังกรจีนถือเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิวัฒนธรรมของประเทศจีน และมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง มังกรจีนมีลักษณะที่ผสมผสานมาจากสัตว์หลายๆชนิด เช่น ตั้งแต่มีลำตัวยาวเหมือนงู มีเขี้ยวคู่ใหญ่ที่ขากรรไกรด้านบน มีหนวดยาวเหมือนไม้เลื้อย มีแผงคอคล้ายสิงโตอยู่บน และมีคอ คาง และข้อศอกที่มีเกล็ดสีเขียวเข้ม ปกคลุมทั่วทั้งลำตัว หากนับรวมกันได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกล็ด ในจำนวนนี้เกล็ดมังกรจำนวน แปดสิบเอ็ด แผ่น ถือว่ามีคุณสมบัติเป็นหยาง อันหมายถึงเกล็ดแห่งความดี ส่วนเกล็ดมังกรอีก สามสิบหก แผ่นที่เหลือ จะมีคุณสมบัติเป็นหยิน อันหมายถึงเกล็ดแห่งความชั่ว ส่วนเขาของมังกรจะมีลักษณะทอดยาวไปตามหลังจนถึงหาง และมีหนามทั้งยาวและสั้นสลับกันไป มังกรมีสี่ขา ขาแต่ละขาก็มีกรงเล็บที่แข็งแรงไว้สำหรับป้องกันตัวด้วย ความเชื่อเรื่องเกล็ดของมังกรจีนจะแปรผันไปตามแต่ละประเภทของมังกร โดยมีตั้งแต่สีเขียวเข้มไปจนถึงสีทอง หรือบางแหล่งก็กล่าวว่าแท้จริงแล้วมังกรจีนมีหลากหลายสี เช่น สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว สีแดง สีเขียว หรือสีเหลือง แต่ถ้าเป็นมังกรชนิดไซอก จะสังเกตได้ว่าส่วนหลังของมังกรตัวนี้จะเป็นสีเขียว ด้านข้างมีสีเหลือง และใต้ท้องของมังกรจะเป็นสีแดงเข้ม ซึ่งเป็นการผสมผสานหลายๆสีเข้าด้วยที่ตัวเดียวกัน มังกรจีนบางชนิดจะมีปีกติดอยู่ข้างลำตัว ทำให้สามารถที่จะเดินไปบนผิวน้ำได้ แต่มังกรจีนบางชนิดสามารถทำให้เกิดเสียงที่ฟังดูเหมือนกับเสียงขลุ่ยได้ เพียงแค่โบกสะบัดแผงคอไปข้างหน้าและข้างหลังเพียงเท่านั้น มังกรจีนบินบนฟ้าได้เพราะมีโหนกอยู่บนหัว ซึ่งโหนกที่อยู่บนหัวจะถูกเรียกว่าเชดเมอร์ แต่หากมังกรจีนตัวใดไม่มีส่วนนี้อยู่บนหัว มันก็จะกำคทาเล็กๆที่มีชื่อว่าโพเชน เอาไว้ ซึ่งจะช่วยให้มังกรจีนสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้นั่นเอง คนจีนโบราณเชื่อว่ามังกรถือเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมากและมีความศักดิ์สิทธิ์เหนือฟ้าและดิน ส่วนใหญ่จะพบมังกรจีนตามแม่น้ำและทะเลสาบหรืออยู่ท่ามกลางสายฝนและคนจะพูดกันว่ามังกรจีนมีความเป็นมิตรมากกว่าความเป็นศัตรูและถือเป็นสิ่งสัญลักษณ์ที่นำมาซึ่งรอยยิ้มและความสุข อีกทั้งยังทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่บ้านเมืองได้อีกด้วย มังกรถูกยกย่องว่าเป็นผู้สร้างกฎแห่งความใจบุญ และเป็นผู้เสริมสร้างความมั่นใจให้แก่กษัตริย์ในราชวงศ์ชิง ดังจะเห็นได้ว่ากษัตริย์มักจะนั่งบัลลังก์ลายมังกรเดินทางทางน้ำด้วยเรือลายมังกร เสวยอาหารด้วยโต๊ะลายมังกรและบรรทมบนเตียงนอนลายมังกรด้วยเช่นกัน มังกรจีนโบราณในตำนาน เมื่อ สี่พัน ปีก่อนหน้านี้ ตำนานมังกรจีนโบราณได้กล่าวถึงรูปร่างลักษณะของมังกรจีนว่ามีอยู่หลากหลายแบบ แล้วแต่ที่นักวาดรูปจะสร้างสรรค์ออกมา จินตนาการของนักวาดรูปโบราณได้ถูกถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีการยึดถือเอาลักษณะรูปแบบที่คนรุ่นก่อนเล่าต่อๆกันมา ซึ่งเล่ากันว่ามังกรจีนมีลักษณะลำตัวที่ยาว คล้ายงู มีเกล็ดปกคลุมลำตัวเป็นสีเขียว มีดวงตาสีแดง มีหนวดหนึ่งคู่ มีเขาหนึ่งคู่ มีขาสี่ขา และมีกรงเล็บที่แข็งแรง ด้วยลักษณะอันน่าเกรงขามนี้ จึงทำให้มังกรจีนโบราณถูกยกย่องให้เป็นสัตว์ของเทพเจ้าที่จีนยกย่องและเคารพนับถือกันอย่างมาก เทพเจ้าในลัทธิเต๋ามีสัตว์พาหนะเอาไว้เพื่อทำหน้าที่คุ้มครองปราสาทของเทพเจ้าที่อาศัยอยู่บนสวงสวรรค์ มังกรจีนที่มีกรงเล็บห้าเล็บ จึงถือเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรพรรดิที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้มังกรจีนบางตัวจะมีไข่มุกเม็ดใหญ่อยู่ที่ขาหน้า ทำให้บางคนคิดว่าไข่มุกเม็ดนี้คือไข่ของมังกร ในขณะที่มังกรบางตัวจะวางไข่ใบนี้เอาไว้ในน้ำไหล ว่ากันว่ามังกรจีนในตำนานสามารถขยายร่างตัวเองให้มีขนาดใหญ่หรือเล็กเท่าใดก็ได้ตามใจปรารถนา และมังกรจีนก็ถือเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของจีน ที่ผู้คนให้ความเคารพบูชามากที่สุด เพราะด้วยความที่มังกรจีนมีนิสัยที่เป็นมิตรเมตตากรุณา มองโลกในแง่ดี ฉลาด ทะเยอทะยาน เด็ดขาด และมีพละกำลัง ทำให้มังกรจีนถูกใช้เป็นที่ปรึกษาของผู้นำในด้านต่างๆ อย่างไรก็ตาม มังกรจีนก็เป็นสัตว์มีถือทิฐิพอสมควร หากผู้นำไม่ยอมทำตามคำแนะนำของมังกรจีนมันก็จะถือตัว ยิ่งถ้าบุคคลผู้ใดไม่ให้ความสำคัญต่อมังกรจีนมันก็จะบันดาลให้ฝนแล้งให้เกิดพายุ น้ำท่วมตามมาได้ตามที่ต้องการ ส่วนมังกรตัวเล็กๆที่ยังมีบารมีมากพอก็มักจะทำเรื่องยุ่งยากเล็กๆน้อยๆให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ เช่น ทำหลังคาบ้านรั่ว หรือทำให้ข้าวของเหนียวเหนอะหนะ เชื่อกันว่าในมังกรปัจจุบันก็คือซากของไดโนเสาร์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่กลายเป็นหินไปแล้วนั่นเอง พบว่าไข่ของไดโนเสาร์ถูกพบเจอขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศจีน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อว่ามีไดโนเสาร์อยู่มากที่สุด โลกในยุคโบราณจะนิยมใช้ส่วนของมันในการปรุงยาสมุนไพร หรือที่รู้จักกันในชื่อยากระดูกมังกร ส่วนไข่มังกรจีน สมัยเฉียนหลงก็เอาไปใช้เป็นเครื่องรางประจำพระราชวังปักกิ่ง แต่ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่พระราชวังปักกิ่งแตกไข่มังกรจีนก็สืบทอดรุ่นสู่รุ่นจนในที่สุดก็มาปรากฏอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งการได้มาของไข่มังกรนั้นมีตำนานเล่ากันปากต่อปากว่า คณะทูตจากประเทศจีนได้เดินทางโดยการล่องเรือไฮจี พร้อมกับผู้ติดตามจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน และมีทหารประจำเรือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ขณะทูตเดินทางมาครั้งนี้ ก็เพื่อเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งอภิเษกดุสิต โดยมีพระยาบริบูรณ์โกษากรเป็นผู้เข้าเฝ้า และมอบหมายให้พระยาบริบูรณ์โกษากรที่มีชื่อเรียกว่าฮวด โชติกะพุกนะ หรือเจ้าคุณกิมจึง เป็นผู้คอยติดต่อประสานงานและจัดงานเลี้ยงต้อนรับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ไข่มังกรที่ได้รับสืบทอดกันมามีลักษณะเป็นลูกแก้วหินผนึก ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับลูกแก้วของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของประเทศไทย แต่ไข่มังกรได้ถูกตกแต่งด้วยการเลี่ยมและห่อหุ้มด้วยวัสดุที่คล้ายกับห่อด้วยแก้ว ไข่มังกรจึงกลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังและพูดถึงกันมากในสมัยนั้นเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวของมังกรจีน ที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องได้นำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับเราด้วย และที่อยากให้เรานำเรื่องราวไหนมาเล่าก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาด้านล่างคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ